เล่มแบบฝึกหัดหน้า 12 นะคะ มาดูกันเลยแบบฝึกหัดที่ 1.4.1 การเปรียบเทียบจำนวนนะคะ มาดูกันซิว่าโจทย์ให้อะไรมา ขอขยายหน่อยนะคะ ครูขอขยายหน่อยนะคะ มาดูกันซิ โจทย์บอกว่าเติมคำตอบและเครื่องหมายน้อยกว่าและมากกว่า เครื่องหมายน้อยกว่าและเครื่องหมายมากกว่านะคะ มาดูกันเลยตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่าไงคะ ให้เปรียบเทียบ 45,000 กับ 8,200 ใช่ไหมคะ มาดูกันเลย เขาบอกว่ายังไง 45,000 เป็นจำนวน 5 หลัก 5 หลักใช่ไหม นับยังไงว่า 5 หลัก นับแบบนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 5 หลัก เป็นจำนวน 5 หลัก 8,200 เป็นจำนวน 4 หลัก 4 หลักคือยังไง นับเลย 1 2 3 4 เขียนเลยค่ะ เป็นจำนวน 4 หลัก ดังนั้น 45,000 มากกว่า 8,200 ใช่ไหมคะ เพราะว่า 5 หลักเนี่ยมากกว่า 4 หลักนะคะ 5 ก็ต้องมากกว่า 4 อยู่แล้วนะคะ หรือ 8,200 น้อยกว่า นี่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ น้อยกว่า 45,000 ค่ะไม่ยากเลยนะ มานับจำนวนหลักกันนะคะ มาเริ่มที่ข้อ 1 นะคะ เขาให้เปรียบเทียบ 8,090 กับ 12,034 นะมาดูกันเลย 8,090 เป็นจำนวนกี่หลักคะ นับเลย 1 2 3 4 หลักใช่ไหมคะ เขียนลงไปเลยลูก 4 หลักนะ เป็นจำนวน 4 หลักค่ะ ต่อไปมานับ 12,034 เป็นจำนวนกี่หลักคะ นับเลย 1 2 3 4 5 หลักค่ะเป็นจำนวน 5 เขียนเลยค่ะ เป็นจำนวน 5 หลัก ดังนั้น 8,090 เป็นยังไงคะ น้อยกว่าใช่ไหมคะ น้อยกว่า 12,034 น้อยกว่าเพราะอะไร เพราะว่า 8,090 เป็นจำนวน 4 หลัก แต่ 12,034 เป็นจำนวน 5 หลัก 8,090 4 หลักก็ต้องน้อยกว่า 5 หลักใช่ไหมคะ เขียนเครื่องหมายน้อยกว่าเลยค่ะ หรือ 12,034 มากกว่า 8,090 ใช่ไหมคะ เขียนเลยค่ะ มากกว่าอย่างนี้นะคะ นับจำนวนหลักเอานะคะ ไม่ยากเลยเนาะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 เขาให้เปรียบเทียบอะไรคะ เปรียบเทียบ 4,567 กับ 10,000 ค่ะ มานับกันเลย 1 2 3 4 4,050 4,567 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 4 หลักใช่ไหมคะ นับเลย 1 2 3 4 4 หลักนะคะ เขียนลงไปเลย 4 หลัก 10,000 ล่ะคะ 10,000 เป็นจำนวนกี่หลักคะ นับเลย 1 1 2 3 4 5 หลักค่ะ เขียนลงไปเลยค่ะ เป็นจำนวน 5 หลัก ดังนั้น 4,567 เป็นยังไงคะ น้อยกว่า 10,000 ใช่ไหมคะ เพราะ 4 หลักเนี่ยน้อยกว่า 5 หลักนะคะ เขียนเครื่องหมายน้อยกว่าเลยค่ะ หรือ 10,000 เป็นยังไงคะ มากกว่าใช่ไหมคะ มากกว่านะคะ มากกว่า 4,567 นะคะ ตรงข้ามกันนะคะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 เขาให้เปรียบเทียบเลยคะ เปรียบเทียบ 9,981 กับ 31,000 นะ มาดูทีละอันนะคะ 9,981 เป็นจำนวนกี่หลักคะ นับเลย 1 2 3 4 4 หลัก เขียนเลยค่ะ เป็นจำนวน 4 หลัก ต่อไป 31,000 เป็นจำนวนกี่หลักคะ นับเลย 1 2 3 4 5 5 หลักค่ะ เขียนเลยค่ะ 5 หลัก ดังนั้น 4 หลักเป็นยังไงคะ น้อยกว่า 5 หลักใช่ไหมคะ ดังนั้น 9,981 น้อยกว่า 31,000 นะคะ เขียนเครื่องหมายน้อยกว่าเลย หรือ 31,000 เป็นยังไงคะ มากกว่า 9,981 ใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไปด้านบนนะคะ ขยับขึ้นมาหน่อยนะคะ ขยับขึ้นมาหน่อย ต่อไปข้อ 4 ค่ะ ข้อ 4 โจทย์ให้อะไรมาคะ เปรียบเทียบ 12,871 กับ 9,999 แม่มานับกันนะคะ 12,871 เป็นจำนวนกี่หลักคะ นับเลย 1 2 3 4 5 5 หลักเขียนลงไปเลยค่ะ 5 หลัก 9,999 เป็นจำนวนกี่หลักคะ นับเลยค่ะ 1 2 3 4 เป็นจำนวน 4 หลักค่ะ ดังนั้น 12,871 เป็นยังไงคะ 5 หลักต้องมากกว่า 4 หลักใช่ไหมคะ เขียนเลยค่ะ เครื่องหมายมากกว่าค่ะ มากกว่า 9,999 นะคะ หรือ 9,999 เป็นไงคะ น้อยกว่านั่นเองใช่ไหมคะ กลับกันนะคะ น้อยกว่า 12,871 นะคะ ค่อยๆนับจำนวนหลักเอานะคะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ ข้อ 5 เปรียบเทียบ 10,089 กับ 6,997 นะคะ มาดูทีละข้อนะคะ ครูขอขยับหน่อยนะคะ 10,089 เป็นจำนวนกี่หลักคะนับเลย 1 2 3 4 5 หลักค่ะ เขียนไปเลยค่ะ 5 หลัก 6,997 เป็นจำนวนกี่หลักคะนับเลย 1 2 3 4 4 หลัก เขียนไปเลย 4 หลัก ดังนั้น 10,089 มากกว่าใช่ไหมคะ เพราะ 5 หลักมากกว่า 4 หลักนะคะ มากกว่า 6,997 นั่นเองนะคะ หรือ 6,997 เป็นยังไงคะ น้อยกว่านั่นเองนะคะ น้อยกว่า 10,089 นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 6 นะคะ ต่อไปข้อ 6 เปรียบเทียบ 100,000 กับ 9,218 มานับกันเลยค่ะ 100,000 เป็นจำนวนกี่หลักคะ นับเลย 1 2 3 4 5 6 หลักค่ะ เขียนไปเลย 6 หลัก 9,218 เป็นจำนวนกี่หลักคะ นับเลย 1 2 3 4 4 หลักค่ะ เขียนเลยค่ะ 4 หลัก ดังนั้น 100,000 เป็นยังไงคะ 6 หลักต้องมากกว่า 4 หลักใช่ไหมคะ เขียนเครื่องหมายมากกว่า 9,218 ไปเลยค่ะ มากกว่านะคะ หรือ 9,218 เป็นไงคะ น้อยกว่านั่นเองนะคะ เขียนเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ตรงกันข้ามนะคะ ต่อไปข้อ 7 นะคะ ข้อ 7 เปรียบเทียบ 90,218 กับ 9,918 มานับกันเลยค่ะ 90,218 เป็นจำนวนกี่หลักคะ นับเลย 1 2 3 4 5 หลักค่ะ เขียนลงไปเลยค่ะ 5 หลัก 9,918 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 1 2 3 4 หลักค่ะ เขียนลงไปเลยค่ะ 4 หลัก ดังนั้น 90,218 เป็นยังไงคะ มากกว่าใช่ไหมคะ เพราะ 5 หลักมากกว่า 4 หลักนะคะ มากกว่า 9,918 นั่นเองนะคะ เขียนเครื่องหมายมากกว่านะคะ หรือ 9,918 เป็นยังไงคะ น้อยกว่านั่นเองนะคะ น้อยกว่า 90,218 นั่นเองนะคะ หน้านี้ไม่ยากเลยนะคะ แบบฝึกหัดหน้า 13 นะคะ เรามาดูกันเลยข้อ 2 ค่ะ โจทย์บอกว่ายังไงคะ เติมเครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับค่ะ เติมลงไปตรงไหนในช่องว่างตรงนี้นะคะ แล้วก่อนที่จะมาเติมเนี่ย เราก็จะมาดูโจทย์ทางที่โจทย์ให้มาฝั่งซ้ายมือและฝั่งขวามือเราจะเปรียบเทียบกันก่อนนะคะ ทีละข้อนะคะ เรามาดูกันที่ข้อ 1 ค่ะ มาดูกันเลย ข้อ 1 นะคะ โจทย์ให้อะไรมาคะ ทางซ้าย 30,000 บวก 40 บวก 6 เขียนลงไปเลยค่ะ 30,000 บวก 40 บวก 6 เท่ากับ 30,046 ใช่ไหมคะ ทางขวาให้อะไรมาคะ 6,760 มันเป็นยังไงกันคะ 30,000 ต้องมากกว่าใช่ไหมคะ เรามานับแค่หลักก็ดูรู้แล้วใช่ไหมคะ นับเลย 1 2 3 4 5 นี่จำนวน 5 หลักค่ะ อันนี้กี่หลักคะ 1 2 3 4 นี่จำนวน 4 หลักแน่นอน 5 ก็ต้องมากกว่า 4 ใช่ไหมคะ 5 หลักก็ต้องมากกว่า 4 หลัก เขียนเครื่องหมายมากกว่าเลยค่ะ ข้อ 1 นะคะ แค่นับจำนวนหลักก็รู้แล้วนะคะ 30,000 แน่นอนต้องมากกว่า 6,000 แน่นอนใช่ไหมคะ มาดูกันเลยต่อไปข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 ทางซ้ายให้ 15,078 มา ทางขวาให้8บวก50บวก 9,000 เราก็จะมาบวกทางขวากันก่อนนะคะ บวกได้เท่าไหร่คะ8บวก50บวก 9,000 ถ้าหนูไม่รู้หนูก็ตั้งเลยนะคะ 9,000 บวกกับ50บวกกับ8ตั้งยาวแบบนี้ก็ได้นะคะ0บวก0บวก8ก็ได้8ใช่ไหมคะได้8 0บวก5ได้5ค่ะ0ไม่มีตัวบวกชักลงมา9ไม่มีตัวบวกชักลงมานี่ได้ 9,058 ถ้าหนูไม่คล่องหนูก็ตั้งแบบที่ครูแสดงให้ดูแบบนี้นะคะหนูก็บวกทีละตัวแบบนี้นะคะค่อยๆบวกเอานะคะแต่ครูคิดในใจให้รวบรัดตัดตอนไปเลยถ้าหนูงงหนูก็บวกแบบที่ครูยกตัวอย่างนะคะ มาดูกันเลยเอาใหม่นะคะ บวกได้ เท่าไหร่คะ 9,000 กับ 58 ใช่ไหมคะ 9,058 แล้วฝั่งซ้ายเนี่ยจำนวนกี่หลักคะ 15,078 กี่หลักคะ 1 2 3 4 5 หลัก 5 หลักทางขวา 1 2 3 4 ทางขวา 4 หลักแน่นอน 5 หลักก็ต้องมากกว่า 4 หลักใช่ไหมคะดังนั้น 15,078 เนี่ยมากกว่า 9,058 นะคะเขียนเครื่องหมายมากกว่าลงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 ทางซ้ายให้ 9,806 ทางขวาให้ 20,000 บวก 70 บวก 3 มาบวกทางขวากันนะคะ 20,000 บวก 70 บวก 3 ได้ 20,000 กับ 73 นะคะ ทีนี้มานับกันเลยจำนวนหลักดูจำนวนหลักก็รู้แล้วนะคะยังไม่ทันจะดูตัวเลขเลยดูใช่ไหมคะจำนวนหลักฝั่งซ้าย 9,806 มีกี่หลักคะ 1 2 3 4 จำนวน 4 หลักทางขวา 20,073 มีกี่หลักคะ 1 2 3 4 5 อ้าว 5 หลักแน่นอน 4 หลักต้องเป็นไงคะน้อยกว่านะคะนี่เครื่องหมายน้อยกว่าใส่ไปเลยนะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะข้อ 4 ทางซ้ายโจทย์ให้ 8,000 บวก 900 บวก 90 มาเขียนเลยค่ะ 8,000 บวก 900 บวก 90 ได้ 8,990 เขียนแบบนี้นะคะ ทางขวาให้อะไรมาคะ 20,000 เรามานับจำนวนหลักกันนะคะทางซ้าย 8,000 ได้กี่หลักคะนับ 1 2 3 4 4 หลักทางขวา 1 2 3 4 5 20,000 มี 5 หลักแน่นอน 4 หลักเป็นยังไงคะน้อยกว่าใส่เครื่องหมายน้อยกว่าลงไปได้เลยค่ะ หนูค่อยๆทำนะคะถ้าครูไปเร็วหนูก็สต็อปก่อนนะคะฟังทีละข้อฟังไม่ทันฟังซ้ำทวนซ้ำได้นะคะต่อไปข้อ 5 นะคะข้อ 5 โจทย์ให้อะไรมาคะทางซ้าย 14,209 ทางขวาให้ 10,000 บวก 4,000 บวก 200 บวก 9 อ้ายมาดูทางขวาเลยได้เท่าไหร่คะ 10,000 บวก 4,000 ได้ 14,209 94,209 นั่น เลขเดียวกันไหมคะเนี่ย 14,209 เลขเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันผลบวกทางขวาออกมาเท่ากันเลย ใส่เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 6 ค่ะ ข้อ 6 โจทย์ให้เลยไหมคะทางซ้าย8บวก100บวก5,000บวก60,000 มาเขียนกันเลยได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้ 65,100 กับ 8 นะคะนะ ทางขวาให้อะไรมาคะ 65,108 อ้าว ให้มาเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ นี่ตัวเลขเหมือนกันเลย พอหาผลบวกทางซ้ายมาแล้วตัวเลขเหมือนกันเลย ใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะแน่ ค่อยๆทำทีละข้อนะคะ ต่อไปข้อ 7 ค่ะ ข้อ 7 โจทย์ทางซ้ายให้อะไรมาคะ 10 บวก 10 บวก 700 บวก 4,000 บวกกับ 90,000 มาบวกกันเลย ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 94,710 ใช่ไหมคะ ทางซ้าย ทางขวาให้อะไรมาคะ 100,000 มานับจำนวนหลักกันค่ะ 94,710 มีกี่หลักคะ นับ 1 2 3 4 5 หลักนะคะ นี่ 5 หลักนะ ทางขวา 100,000 มี 1 2 3 4 5 6 6 หลักแน่นอน 5 ก็ต้องน้อยกว่า 6 ใช่ไหมคะ 5 หลักน้อยกว่า 6 หลักนะคะ ใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ 94,710 น้อยกว่า 100,000 แน่นอนค่ะ ต่อไปข้อ 8 นะคะ ข้อ 8 ทางซ้ายให้อะไรมาคะ 2,000 บวก 60,000 2,000 บวก 60,000 มาบวกกันเลย ได้เท่ากับ 2,000 บวก 60,000 ได้เท่ากับ 62,000 เขียนแบบนี้นะคะ ทางขวาให้อะไรมาคะ 6,000 บวก 900 บวก 20 ได้เท่ากับ 6,920 นั่น มานับกัน มานับจำนวนหลักกันค่ะ ทางซ้ายได้ 62,000 มีกี่หลักคะ นับ 1 2 3 4 5 จำนวน 5 หลัก ทางขวา 6,920 เป็นจำนวนกี่หลักคะ นับ 1 2 3 4 4 หลัก เพราะฉะนั้น 5 เป็นไงกว่า 4 มากกว่า 4 ใส่เครื่องหมายมากกว่าค่ะ ใส่เครื่องหมายมากกว่าไปได้เลยนะคะ ต่อไปข้อ 9 ค่ะ ฝั่งซ้ายให้อะไรมาคะ 9,889 ทางขวาให้อะไรมาคะ 90,000 บวก 800 บวก 80 บวก 9 มาทำทางขวากันค่ะ ได้เท่าไหร่คะ เท่ากับ 98,889 98,889 นั่น ทางซ้ายเป็นจำนวนกี่หลักคะ 9,889 มีกี่หลักนับ 1 2 3 4 อันนี้ 4 หลักนะคะ มาดูทางขวา 98,889 ได้กี่หลักคะนับ 1 2 3 4 5 5 หลัก 4 หลักเป็นไงคะ น้อยกว่า 5 หลักนะคะเขียนเครื่องหมายน้อยกว่าลงไปเลยค่ะ ค่อยๆทำทีละข้อนะคะ ไม่ยากเลยนะ ต่อไปข้อ 10 ค่ะ ข้อ 10 ทางซ้าย โจทย์ให้อะไรมาคะ 800 บวก 7,000 บวก 40,000 มาบวกกันเลย ได้เท่ากับเท่าไหร่ 47,000 กับ 800 นะคะ ทางขวาให้ 7,000 บวก 800 บวก 40 เท่ากับ 7,000 บวก 800 บวก 40 น่นไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้มานับจำนวนหลัก 47,800 มีกี่หลักคะ นับ 1 2 3 4 5 5 หลัก นี่ 7,840 มีกี่หลักคะ นับ 1 2 3 4 4 หลัก สรุปแล้ว 5 หลักเป็นไงกว่า 4 หลักคะ มากกว่าใช่ไหมคะ เขียนเครื่องหมายมากกว่าได้เลยค่ะน่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ข้างบน มาดูต่อด้านล่างนะคะ ด้านล่างให้เติมเครื่องหมายอะไรเอ่ย ดูซิ โจทย์บอกว่าไงคะ ข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 โจทย์บอกว่าเติมเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกและเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ผิด มาดูทีละข้อกันเลยค่ะ ข้อ 1 โจทย์บอกว่าไงคะ 30,652 มากกว่า 9,778 ใช่ไหม มาลองเขียนดูถ้าเขาให้เป็นตัวหนังสือมาทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวหนังสือเนี่ย ถ้าหนูงงหนูก็เขียนเป็นตัวเลขแบบนี้นะคะ มาดูทีละข้อค่ะ ข้อ 1 30,652 เขียนได้ยังไง 30,652 30,652 แน่ เป็นไงคะ มากกว่าใช่ไหมคะ 30,652 มากกว่า 9,778 เขียนได้ยังไง 9,778 ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมคะ ข้อ 1 ตีโจทย์ออกมาเป็นตัวเลขแบบนี้ถูกต้องไหมเอ่ย ลองมานับหลักกัน ถ้าหนูไม่รู้ว่า 30,000 เนี่ย มันมากกว่า 9,000 ไหม ถ้าหนูไม่ทราบเนี่ย หนูลองมานับหลักนะคะ 30,000 มีจำนวนกี่หลักคะ 1 2 3 4 5 5 หลักค่ะ ต่อไป 9,000 มีจำนวนกี่หลักคะ 9,778 นับ 1 2 3 4 4 หลัก เพราะฉะนั้น 5 หลักเนี่ยมากกว่า 4 หลัก ข้อที่ 1 ถูกต้องนะคะ นั่น ข้อที่ 1 ถูกต้องนะคะ มาดูข้อที่ 2 ต่อเลยนะคะ ข้อที่ 2 บอกว่าไงคะ 10,209 น้อยกว่า 8,509 หรือเปล่า มาดูกัน 10,209 10,000 กับ 209 เขียนได้แบบนี้นะคะ 10,209 น้อยกว่าเท่าไหร่คะ 8,509 เขียนลงไปเลย 8,509 น้อยกว่าจริงหรือเปล่ามานับกันค่ะ มานับจำนวนหลักกันนะ 10,209 มีกี่หลักคะนับ 1 2 3 4 5 5 หลักนะคะ 8,509 มีกี่หลักคะ 1 2 3 4 4 หลัก อ้าว ทำไม 5 ตัวนี้ถึงน้อยกว่า 4 ไม่ใช่นะคะจำนวน 5 หลักเป็นไงคะ ต้องมากกว่านะคะ ข้อนี้ผิดนะคะ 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 ผิดเพราะใส่เครื่องหมายผิดนะคะ 10,000 ต้องมากกว่า 8,000 นะคะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 โจทย์บอกว่าไงคะ 6,070 น้อยกว่า 10,200 มาดูกันเขียนเลยค่ะ 6,070 6,070 น้อยกว่า 10,200 แน่ 10,200 ใช่ไหมคะ นี่ 10,200 เขียนได้แบบนี้นะคะ ใช่หรือเปล่ามาดูกัน นับจำนวนหลักเลยลูก ทางซ้าย 6,070 มีกี่หลักคะ 1 2 3 4 4 หลักค่ะ 10,200 มีกี่หลักคะ 1 2 3 4 5 5 หลัก 4 หลักน้อยกว่า 5 หลัก ถูกต้องนะคะ ข้อนี้ถูกต้องค่ะ ถ้าหนูดูตัวเลขไม่ออกว่าหลักพันหรือหลักหมื่นหรืออะไรที่มากกว่า หรือจำนวนหลักเท่ากัน แต่ตัวเลขไม่เหมือนกัน นับจำนวนหลักก่อน แล้วก็มาดูตัวเลขนะคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ โจทย์ให้อะไรมาคะ 80,999 มากกว่า 100,000 หรือเปล่า มาดูกันค่ะ 80,999 80,000 กับ 999 เขียนได้แบบนี้นะคะ 80,999 มากกว่า 100,000 100,000 แน่ มากกว่าจริงไหม มานับกันค่ะ 80,999 มีกี่หลักคะ นับ 1 2 3 4 5 มี 5 หลัก 100,000 มีกี่หลักคะ 1 2 3 4 5 6 6 หลัก 5 จะมากกว่า 6 ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ข้อนี้ 5 ต้องน้อยกว่านะคะ ผิดค่ะ ข้อนี้ผิดนะคะ ข้อนี้ผิดเพราะว่าใส่เครื่องหมายผิดนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 5 โจทย์ให้อะไรมาคะ 7,936 มากกว่า 21,000 มาดูกันเลย 7,936 7,936 เป็นไงคะ มากกว่า 21,000 21,000 เดี๋ยวนะ ครูลบหน่อย 21,000 21,000 มาดูกันสิ 7,936 มีกี่หลักคะ นับ 1 2 3 4 4 หลักค่ะ 21,000 มีกี่หลักคะ นับ 1 2 3 4 5 5 หลักค่ะ 4 หลักมากกว่า 5 หลักใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ 4 หลักต้องน้อยกว่า ข้อนี้ผิดนะคะ ข้อนี้ผิดใส่เครื่องหมายผิดนะคะ ต้องน้อยกว่านะคะ 7,936 ต้องน้อยกว่า 21,000 นะคะ หน้านี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ